You're breaking yesterday's record.
สวัสดีครับโอ้พี่รุจิราคนแรกเลยสวัสดีครับ
Aren't you tired?
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ พี่ออมสวัสดีครับ
She's been underwater for six minutes. What's her previous?
พี่พิชนาสวัสดีครับสวัสดีสี่สิบหกท่านนะครับน้องเจี๊ยบ ฉันไปหามาอ่านคอมเมนต์คนสูเมนบ่ขึ้น คุณพานุพงศ์เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย พี่น้องอยู่ผู้เดียว อยู่คนเดียวยายกรมา เดี๋ยวจะ ให้พาไปทักทายยายกรแป๊บหนึ่งเนาะ วันนี้แม่มาหานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องบู ยายทองกรมาหาหมอทุกคน เออเสียงป๊าปานี่แหละลูก ป๊าป๊าไลฟ์สดอยู่ป๊าจะไปเยี่ยมยายทองกรพี่หมุดนอนเลยครับ อะไร น้องไปนอนแล้วลูก ทำไมจะไปนอนกับป๊าหรอ บอลมาจอดด้วยกันขึ้นนิ่งแท้ บ่นิ่งยังไงมึงเหมือนพี่มดดำปากแล้วเนี่ย ปากแล้วยังอุ้ยหลายก็ข่อยอีก เดี๋ยวแล้วหายข่อยพี่น้อง บอไปกินข้าวบ้านหมอบ่จ้าบอครับทะเลาะกัน อายายทองกรมาอัปเดตอาการซิ บ่ตุยติ
บ่บ่ตุยดอก
ทำไมถึงกินเบียร์มันละขวด ยายต้องบอกกินเบียร์อีดีบอกกินเบียร์อีดีเตะ
กินเบียร์จ้ากินเบียร์ มื้อนี้ก็กินมาสามอมละจ้ากวดหนึ่ง
สมมตินี่กินเบียร์สมมติได้พี่น้องกินเบียร์เราเป็นยังไงบ้างนี่
จ้า กินเบียร์แล้วก็เลียดเลียดเลียดฟงเลยจ้าก็สิกินต่อไปอยู่ลูกว่าให้กินพะนะ
เออกินลงมือหาขวดแม่เฮา ยายทองกรนะครับทุกคนวันนี้ยายทองกรมาขอนแก่นก็เลย
ดีขึ้นอยู่ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ไปหาหมอใช่ไหม
จ้า
หน้าซื่นตาบานพี่น้องไม่ได้กินกล่อมดอก
เอิ้นไปหาหมอ ไม่ได้กินกล่อมดอกพี่น้องเอ้ยลูกอันดูแลดีคักทั้งหมอทั้งลูกหมดทุกคู่ทุกคนทั้งพี่ทั้งน้องโอ้ยมื้อนี้
อาจจะก่อนเนี่ยอันเขาเขาเอาคลิปเสียงอัน
ฉัน ล่ำพร้อมพุ่น
คอยไปโลงแม่ย่ายอันที่อันคอยอันลอกอันว่าน ฝนตกลิ้นห้ำย้อยตกห้ำย้อยดอกบักม่วงดอกจำปามันกำลังสิอันนี้ก่อนยายทองก่อนลำยายทองก่อนแล้วอันมักดอกยังมือเสาที่พี่น้องหายเร็วๆครับ
จ้าจ้าสาธุ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
คุณยายเป็นมะเร็งนะครับ
จ้า
มะเร็งรุ่นนี้มะเร็งกินไม่ได้นะครับผมกินมะเร็งนะครับ
ลูกดูแลดีทั้งหมอทั้งเบิดจันกันเลยมื้อนี้ล่ำกับหลานหลานก็บ่อยากมาพี่น้อง
คิ้วสวยจังคุณยาย
จ้า
อาล่องจะก่อนในเปียงฝนฝนตกลิ้นทำย่อ้ย
กินได้ โอ ยฝนตกลิ้นน้ำย่อยฉันก็ลืมแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ล่ำกับหลานอยู่กันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตาผู้ผาเอ้ยกันสมมายายยกขึ้นเพียงคิวเด้อลาเด้อ
ให้มาเบิ่งยายเด้อผู้ผาเอ้ย
ไปกับหลานหลานว่าไม่อยากกลับเลยยายวันนี้ไม่กลับจะอยู่นี่ผู้ผาเดี๋ยวพายายไปหาหมอก่อนลูกไม่ไปจะอยู่นี่ วันนี้
ตีเลย ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
<laughs> นี่ละละไปโรงเรียน หลานน่ะนะดูแลก็ดีพี่น้องเอ้ยจะแม่นหนักจังไว้หูไว้ตานี่
เขาบอกว่าคุณยายหายแล้ว
เนาะ จ้า
ก็หายตัวแข็งแรงลุกขึ้นทวนทานทวนทานแลนทวนทานทวนทานติ
จ้า เรียนได้ไปได้อยู่ค่ะ ไป
สวัสดีค่ะพี่ทองกรพนาโอ้พี่ทองกรเสียแล้วก็ที่เถ่าเขาได้นี่
<laughs>
เอินแม่ข่อยพี่พี่น้อง ยายทองกรหน้าตาสดใสหายไวๆนะครับ
โอ้ย จ้าขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
ไม่ได้กินกล่อมหรอกพี่น้อง
ไม่ได้กินดอกวิตาตินอนใส่เงินน้ำลูก
เออ
หมอลูกใส่ไปจนว่าพุ่นละค่ะ
เอออย่าว่าร้อนใส่เออเออผมมีเงินไหนใส่แล้วปวดหัว
ลูก ลูกว่า ให้ใส่เงินได้ยาย
หวัดดีค่ะยายแบมแบมบอกว่าหวัดดีค่ะคุณแม่สาวแบมแบมสาวแบมหนาหยือ
จ้า จ้า เออแบมแบม
แบมแบมหนา
คิดถึงเด้อล่ะ
หนาเล่า
หักเด้อ
หนาเล่าก็สิแบบเป็นหลุมเป็นอย่างจังน้อยบ่งามหรอกพี่แบมแบมตัวจริงเห็นแล้วว่า ตัวจริงเห็นแล้วนะพี่แบมแบมนะตัวจริงเราบ่ได้งามเลยดี
เออ พี่แบมแบมแม่ก็เห็นกันตัวแล้วมากินข้าวน้ำเฮานี่ตัวเราคือพวกงามอยู่ลูกหาเบาหลาย
เออ เจ้าตาบ่ดีเบาหวานขึ้นตา
เอ้ย บ่
ไปว่ายี่แบมแบมงามพนสูว้าย
แบมแบมสวยได้ลูก
อุ้ยอยากดูโทษซับทิม
เด่น
ซับทิมศูนย์ แบมแบมงามพนะ
สวยได้แบมแบมแม่เบิ้งสุมือ แม่อยู่นั่นไม่พวกโตเลย
เอ อแมนล่อนเราเวลาเราไล่เราสิไล่ในรถดอกมาขับรถไปเสื้อกันไล่เห็นหน้าขาวๆบ่นี่ขาวยันตาดำ
แม่น แบมแบมสวยมาลูกมา นี่หลานที่รัก
มาเลยมาป๊าป๊าเร็ว
มาเลยลูก
มานอนกับป๊าป๊าเลยยังแบบบู๊
เร็วเร็ว เร็วเร็วลูกรักเร็ว
มา อยากไปนอนน้ำป๊าป๊าพี่น้องป๊าป๊าหมอไปไหนบอกสิ
เร็ว เร็ว ป้าป้าหมอยังไม่มา
ป๊าป๊าหมอไปไหน
แต่ละครับ
เร็วลูกเร็ว
ไปทำไมป๊าป๊าไปทำไม
เออ
ป๊าป๊าหมอไปทำไมเร็วๆ
ไป
เร็วลูกเร็ว
บอสบอสไปกินออมกบข่อยบ่กินกบ ถามที่ต้องก่อนผมข่อยผมไม่กินกบบ่กินหวกได้กิน
กินจักเตียดอกแม่งอีกกินอยู่
บ่กินกบบ่กินปลาไหล บ่กินกบแมงอีดแมงละง่ำกิน
เอ๊ะ กินอยู่จ้า
หูจักว่าแมงละง่ำพี่น้อง
แม่งนางงามแม่งอีกกิน
พูดเล่นนะคะพี่แบมแบมพี่แบมคนสวยนะคันใดว่าให้คนน้องเจี๊ยบยายแบมแบมมันต้องเจอคนอย่างพี่นี่ล่ะ
อยู่
ไปชมเราเห็นหยัง
เราสวยเด้อแบมแบมเดิน
อุ้ยว่ายี่เป็นแบบงามถอนมือ
งาม โอ้ยงามอยู่ดีบักลา
เอออยากทุบกล้องถิ่มเนี่ยเนาะ
ลามือ มือไปออกอันรายการแม่เขาขึ้นย่องกันแต่บักลาคือผู้งามเถอะมัน
ตัวจริงฉันดูดีอยู่แล้วยาย
ลูกใจคือผู้งามกันแต่
นี่ ตัวอย่างที่ดีนี่พิมพ์
คุณ
พี่พิมพ์นี่พิมพ์ละพัฒน์นี่ตัวอย่างที่ดีขอบคุณสำหรับดาวห้าสิบดวงครับนี่คือตัวอย่างที่ดีนะ
คุณ
นี่คนสีมีบุญวาสนาไปหนานี่คนสีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนี่คือพิมพ์นี่
ด้วยลำด้วยเด้
คือพี่พิมพ์นี่แล้วให้ดาวนี่คนแบบนี้นี่
อ แม่
เหมาะแก่การอยู่ในสังคมพี่น้อง
คุณ อันพุ่นน่ะมึงเนี่ย
เป็นสิ่งที่สังคมต้องการ
รอกักลูกใจยายต้องก่อน
โยพี่อายคนอยู่จ้ะ
บ่บ่
สวยรอมันรออย่างนี้เบาหวานขึ้นเศร้าเด้อ
บ่ บ่บ่บ่คุณเนาะ
ผู้ผามานี่แล้ว ผู้ผาเห็นป๊าป๊าออกทีวีไหม
ไม่ได้ตาหรอวะ
เห็น ป๊าป๊าออกรายการอะไร หืมตั๋ว
เร็ว
รายการแฉ
เร็วลูกเร็ว นั่นแหละการแฉหล่อมาก
เจ้าถือโกงอีหยังพี่โน้ตฟังในไรเอ้ยบอกพี่ยังดอกอย่าไปหาแบบไม่อดีต พี่น้อง ข่อยเป็นคนใจดี แมงละง่ำคือหนาบอสนนนั่นแหละค่ะหนาฉันคือแมงละง่ำหนาเธอคือตัวอีอีดแมงอีอีด เพราะฉะนั้นหนาเธอคือมานำผี ศูนย์
โอ้ยผู้ใดกัดตัว
ยายสดใสขึ้นแมนพี่น้อง
จ้า
ว่าแม่สีอันกินกล่อมแล้ว
โอ้ยลูกรักษาดีเนาะ
นี่อีกแล้วอีกนี่ นี่พี่ จุมอะไรนี่ชุมมาชุมมาลีนี่จุมมาลีนี่ดาวแล้วขอบคุณครับนี่ขอให้พี่ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดได้ขอได้สิ่งนั้นนะครับสมปรารถนานอนหลับได้เงินตื่นนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่เด้อพุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวย
แกลูกไปบอกยุลา
เออเจอคาถาข่อย
พุทโธรวยธัมโมรวยสังโฆรวยพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเด้อเปิดประตูเงินประตูทองได้ล่ะอย่าติดอย่าขัดอย่าของอย่าฆ่าไหลมาเทมา
เสียเปิดยัง เปิดคือยังเปิดอันฟ้าไฮโลแท้ นี่ตัวอย่างที่ดีนะครับ
เอ้ ย ไอ้พวกเจ้าร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ผู้หาจะนอนกับป้าจริงเหรอลูก โอ้ยนอนถอนสงสารป้าป้าหน่อยเผื่อป้าป้า
เรื่องกับยายเร็ว
นอนกับยายกรไหมล่ะ
เรื่องกับยายก่อนเลยที่รัก โอ้เก่งมากเลยผู้ผานี่
สูงครับพี่ใหญ่เลยพี่น้อง
สูงแล้ว สูงจากความนะพี่น้องเอ้ย
แมงอีอีดแสบเด้อแมนแมงอีกแสบเด้ออีหลีแมงละง่ำกับแสบแมงละง่ำอ่ะเอามา
เรื่องงามเรื่องอีก
แมงละง่ำทอดต่อมาแกงใส่บักฟากบักแฟงบ่สั่งกับไปขั่วไปทอดแสบ แมงบักง่ำไป
ทอด
อ๋อกับแสบ
แม่นอยู่ล่ะแสบอยู่บ้านเฮาอยู่ทางผุนมีอยู่ยายหนีไปมือนั่น
ได้ดาวชมก่อน
ก็จะซื้อ
บ่แม่นดอกพี่น้องบ่ได้เห็นแก่ดาวก็ยังดอกก็บ่ตามหน้างานนั่นล่ะพี่น้องก็หาว่าว่าคือยังบอลโนดหนาเงินนี่เนาะบ่ได้หนาเงินดอกบ่โนดก็เว้า บ่บ่เป็นไก่ร้ายให้พี่น้องได้เฮ็ดตามซื่อๆ ผู้ใหญ่บ้านเห็นคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกบอกว่าคนไทยต้องให้อภัยกันเด้อพะนะแต่น้ำเสียงแกเหมือนพูดประชดประชันยังไงก็ไม่รู้เวลาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกให้ทำความดีให้อภัยกันคนไทยอย่าหยุมกันให้ละกัน คอยเราฟังเราคอยเป็นแปลกๆพี่น้องคอยรู้สึกว่า สิ่งที่เราบอกนี่มันเราต้องการให้เป็นจังซั่นอีหลีบอกคือจังใด แกงน้องกับของเลยพี่น้องครับลูก เอามาโชว์หน่อยเขารดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับเอามาโชว์ เอฟ ซี หน่อยเร็ว
เดี๋ยวลูกเร็ว
น้องผมมาเนี่ยผมกับว่าดีเมื่อนั่นล่ะ คุณวิทยาขอบคุณครับพี่วิทยา แฉบ่ได้ปากเลยบอลน้องไส้บอกแทน แล้วปากเปลี่ยนมีแบบฟินเลี่ยนพี่น้อง
เก่งมาก
เนี่ยมาโชว์หน่อยอันนี้ผู้ผาทำเองนะครับสวยไหมถามสิ
พูดปากที่จริงแต่ลูก
สวยไหม
สวยไหมครับ
เห็นไหมครับพูดเพราะๆลูก
อีกกี่วันตาย จะมาห้าล้านมาอะไรเลี้ยงปลาปลาก็ตายเลี้ยงไก่ไก่ก็ตายเลี้ยงอะไรตายหมดภูผาน่ะปลาปลาไม่เห็นรอดสักอย่างเลย
ป๊าป๊าคนบุญนะ
เวลานั่นอีกแล้วอีกนั่นนั่นพี่ศรีสุดานี่โอ้ขอบคุณครับสำหรับดาวร้อยดวงนี่พี่น้องคนแบบนี้แหละเป็นที่ต้องการของสังคมขอให้พี่สุดามีแต่ความสุขความเจริญมีครอบครัวกันเป็นครอบครัวที่มีมีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความรักธรรมะค้าขายขอให้ปังให้ปังเด้อพี่เอ้ย พุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวย เออเจอคาถานี่ก็ไปนงรวยเหรอวะ นั่นแหละพี่น้องเพื่อนบ้านฟินแลนด์เวลาเราบอกว่า
รู้ไหมเฮงๆละ
อันในมืออื่นกับตายนี้จากกันแล้วให้ฮักกันแพงกันให้อภัยกันนี่ข่อยคิดยากโลดว่าสิ่งที่เราบอกเราต้องการทั้งสี่อีหลีติ แล้วบอกแล้วหนาแล้วก็เป็นยิ้มยิ้มแหมพี่น้อง บอกให้น้องของอยู่แล้วเบาโหลดว่าเพิ่นบ่ได้อยู่หรอกทุกวันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่โทรหาบอสรถแล้วนะมีพัดมีเลขาไหมนี่บ่โทรหาอ้ายเลยเด้อ ตะกี้นี่เด้อน้ำเอาน้ำเอาเด้อหน่อยใจอยู่เด้อ เอ้ย หยอกน้องเลยพี่น้องข่อยมักหยอกแล้วข่อยก็แซวพวกเจ้าแห่งดามาข่อยแห่งมู่เจ้ามักดามาแล้วข่อยก็สิขยี้เรื่องนั้นข่อยเป็นเรื่องตลกเพราะว่าข่อยน่ะบอกกับเราทุกอย่างข่อยบอกกับเราทุกเรื่อง
คือนอดเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้
มีฉาครับเด้อพี่เป็นแม่บอกว่าค่อยเป็นมิจฉาชีพ
อ
เล่าเดมีดให้คุยกันดีๆค่ะบอส ครับ ป๋าเป็นมิจฉาชีพอะไรผู้ผายมาพูดไปทั่วไปทีบนะป๋าไลฟ์อยู่ออกสื่อไม่ได้นะ ป๋าแจ้งว่าจับหนูจริงนะลูก
เออนั่นนั่น
คิ้วคุณหมอสวยแท้พนา
<laughs> มาเลย
คุณยายสดใสจางพี่น้องข่อยก็ว่าหยอกแกล้งน้องข่อยเป็นหมื่นแหละยมหาสลายถ้าบอสโนตพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าบอกว่าซีเรียสนี่จังซีเรียสแต่ไหนอันเบาเหรียญคือเบาหัวนี่คือเบาเหรียญเบาหัว พระเอกจุ้ยอีสานนครศิลป์ถูกเขาโพสต์ด่าเงินร้อยสองร้อยหนึ่งกะเหตุคือจะเป็นเจ้าชีวิตน้องกูไปกูแถมเมื่อเป็นพันกูคือบ่เอิญเห็นว่านี่พี่ไอ้นี่กิฟซี่นี่
ด้วย เออ
พี่กิฟขอบคุณครับนี่ดาวเก้าสิบเก้าดวงพี่เอ้ยขอให้พี่ ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น
ไปที่นี่ละ
เด้อให้ถือเลขสามตัวตรงบ่พ่อใดก็ให้ได้นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนให้คนมาบอกเลขให้เจ้าที่เจ้าทางที่พี่อาศัยอยู่มาบอกหวยรวยเบอร์พี่เด้อสาธุ
สาธุเด้อล่ะเด้อ
อืมซอยกันย้ายเฮา
ยายติดให้จับยายของให้ท่าเด้อล่ะเด้อ
ทำมาหากินช่วงนี้ใส่เงินหลายอย่าปาก
สาธุ ปรารถนาสิ่งใดก็สำเร
พี่น้องเขาจะบอกให้เด้อ็
จทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ
พระเอกจุ้ยอีสานนครศรีพี่น้องนี่ที่ชัยไปเบิ่งเล่าเนี่ยข่อยเลียดต้นเลียดต้นถือเขาโพส
เออ
บักจุ้ยบักเสียงไหลพนักสมนาเขาด่ามึงเอ้ยกูให้เงินมึงร้อยสองร้อยเอิญมึงมาชนแก้วลงอันหานแล้วมึงหนีเขาไปล้างเวทีปั๊บเงินร้อยสองร้อยมึงก็จะมีค่าหลายกว่าเงินพันสองพันกูแท้ ให้เขาร้อย
จุ้ยเอ้ยยอดได้จุ้ย
ให้เขาร้อยสองร้อยนึงก็สิบังคับด่าเขาคือหมูคือหมาเป็นบ้าเนาะคนเท่านี่ นี่เห็นบ่นี่พี่นิชาพัฒน์ขอบคุณครับขอให้พี่นิชาพัฒน์ร่ำรวยแข็งแรงพบเจอแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่เด้อ
อย่าก่อนขึ้นยอดเด้อ
จึก นั่นแหละพี่น้อง ขันข่อยบอกเรื่องพยาบาลฟินแลนด์นั่นนะขันข่อยบอกแบบนี้คือข่อยบอกจะบอกว่าหัวน้องข่อยข่อยมักขยี้ยังผู้ใดผู้ใดคิดอยู่ยังดราม่าอยู่นี่ข่อย ข่อยหูดีข่อยก็เลยเป็นคนบอกที่มันตลกผมเป็นคนบอกบอกให้มันตลกให้มันเฮฮาพี่น้องแต่ที่จริงแล้วน่ะบ่ได้มีหยังดอกบ่บุนี่ <laughs> หยอก
เอาปลาเร็วมามาหอมเร็วเร็วเร็วถึงรักเร็วเร็ว หาเข่งนั่น
บอสกะนางบางย่ายก่อนมิดคักว่านางมิดจังได๋เรายางบ่ได้
นี่ยังได้อยู่อืมนี่หลานหัก ลูกหักหลานหักหมอหักหักเบิดพี่น้อง เอฟ ซีทุกคนเด้อ เนี่ยกำลังใจ
หมอกรวินแกไปแยแกไปบ้านยายละมุนครับแกไปบ้านยายละมุนแกทะเลาะกับบอสโนตแกเลยกลับบ้านครับ
เดี๋ยวป้าป้า
เจอีฟเอามาแม่พันดวงเจ้าสิมาพิมพ์ซื้อได้ตีพันดวงพะนะ
ป้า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 
เจ้าสิเขียนว่าดาวหนึ่งพันดวงบ่ได้เด้เอื้อย ศูนย์ เจ้าสิให้แบบนี้ครับน้องนุ่งบ่ได้เด้อเจ้าสิบอกว่าเอาไปเลยพันดวงบ่ได้เด้อ เออบ่ดีๆก็เป็นเอา เอื้อยข่อยก็เป็นคนเด้เจ้าก็บอกคือจังข่อยเว้าดีโอ้ยบ่ดีก็เป็นแล้วนะ ข่อยก็เป็นข่อยก็ฮู้เจ้าความอยู่ข่อยก็เว้าหยอกเว้าหัวข่อยบ่ให้หมู่เจ้าเครียดบางทีหมู่เจ้าน่ะเสพโซเชียลแล้วข่อยย่านหมู่เจ้าน่ะเป็นไบโพล่าเป็นประสาทข่อยก็ต้องหาแนวมา entertain หมู่เจ้าเข้าใจอยู่บ่ สวัสดีคุณยายทองกรหน้าตาสดใสสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไปให้คีโมหรือไปตรวจเลือดหรือไปยังไงมัมมี่
จ้าสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ไปเจาะเลือดค่ะมื้ออื่นจะไปฉีดยาค่ะมื้อมื้อวันที่ยี่สิบสอง
แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงเด้
ว่าได้เข้ายาจ้าฉีดยา
อันนี้พี่น้องอันนี้เรื่องจริงว่าหมอน่ะคอยไปผมไปตรวจสุขภาพ ผมไปตรวจสุขภาพหมอบอกว่า
บ่ใส่ก็ได้
อ่าระบบในร่างกายของบอสนี่มันแบบปั่นป่วนเขาเลยถามหมอเลยถามว่า บอสห่างเซ็กนานไหมก็เลยว่าประมาณสี่ห้าเดือนได้แล้วครับไม่มีเพศสัมพันธ์เขาเลยว่านั่นแหละนั่นแหละคือทำให้บอสห่างทำให้บอสแบบ ระบบบดีก็เลยมาคิดใส่น้องเจ้าของมีพยาบาลฟินแลนด์บ่เจ็บบ่ป่วยเสียเทีย เพราะแม่นเพิ่นอักมีอยู่บ่สนอก นอนดึกกินเหล้า เฮ็ดงานบ่เจ็บไข้ได้ป่วย บ่เป็นหยังเลย
บ่กิน
แสดงว่าเราต้องได้อยู่เรื่อยๆเด้นี่ กูว่าแล้วสนอกกูว่าแล้วกูว่าแล้วซุมื้อนี้บ่ได้น้ำอายซุมื้อตะกี้น้ำอายลังงังลังงังลังงังซุมื้อนี้ เบื่อน้ำข่อยยังเมียนจะปาก
นี่แม่ที่เฮ็ดให้ขา
นะครับผม
ได้
ยายทองกรหายไปๆนะคะครับผมขอบคุณครับน้องภูผาหน้าเหมือนยายทองกรมากคนนะภูผาเป็นคนว่าภูผาหน้าเหมือนยายทองกรมาก
จ้า เร็วลูกรัก เอ้ยนี่ลูกรัก
การเชื่อมต่อช้าพะนะ ผมไม่ล่วงเลยคุณยายเก่งครับ
จ้า
ผมไม่ล่วงเลยทุกคน
ไม่ได้ ค่ะ
แม่น้ำสวัสดีครับหมอกวินกับบอสโนทะเลาะกันวันนี้ก็เลยแยกห้องนอนหมอกวินก็เลยไปนอนกับยายละมุนบอสก็เลย มาบอสก็เลยมานอนกับลูกนะครับเพราะว่า บอสโนตเอาคำที่คุณหมอโรงพยาบาลบอกไปบอกหมอกวินหมอกวินแก ไม่อยากนอนใกล้นะครับแกกลัวได้ส่งการบ้านครูนะครับแกก็เลยต้องกลับไปนอนกับยายละมุนครับผม ตรงๆนี่แหละเป็นคนมาบอกตรงๆเราก็เลยหาเรื่องไปพี่น้อง อืม สนมทั้งหาทั้งหกทั้งเจ็ดกับบุหูน้ำละ บ่ได้นอนน้ำเขา นี่สิอยู่อยากหูน้ำพุนเลยถอน
หลัง
มันก็สิต้องมีแหละกันอัศบือกันน่ะนะ
อืม
แกงน้องเจ้าของแกงหมดละขันคนอื่นขันคนอื่นข่อยบ่กล้าแกงพี่น้องขันน้องของสิกล้าแกงอยู่ ขันคนอื่นข่อยบ่กล้าบ่หยอกเด้ขันบ่ฮู้จักใจข้อกันน่ะ อันนี้น้องของน้องว่าไปโลดละ บ่กล้าเครียดดอก
ขาขึ้นมาอีกแก้ไป
นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผู้ผา
ครับเร็วลูกเร็วลูกขึ้นมา
มาทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็วๆตั้ง หนึ่งพัน คนเนี่ย
ไปลูกไป
มีเนี่ยพี่เขาให้ดาวตั้งสามร้อยหกสิบเอ็ดดวงขอบคุณ
ไป
เอฟ ซี หน่อย
ขอบคุณคร
ขอบคุณแบบใหม่พัชัรีเป็นไหม
บ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีเป็นไหม
ป๊าป๊าได้กัน
ขอบคุณเป็นไหม
เขาโอนตังกี่บาท
<laughs> ว้ายบอกให้ขอบคุณแบบใหม่พัชรี โอเคทุกคนเดี๋ยวบอสจะไปไลฟ์ห้องบอสแล้วนะบอสจะนอนคนเดียวอ่ายายบ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมยังไม่ลงไลฟ์นะครับผมจะขึ้นไปนอนแล้วนะครับ
มานอนกับยายเลย
เดี๋ยวสิไปเบาพื้นพยาบาลฟินแลนด์ทั้งบ้านดอกเบาแห้งบ่ได้
มาแล้ว
ผู้พายพี่น้องกับป้าหรอ นี่แหละพี่น้องทุกคนเออข่อยก็อยู่บ้านอยู่กับลูกกับเต่าเนี่ยคุณ อยู่บ้านเอาลูกเอาเต่าไปใส่บ่ได้ดอก พอเป็นคนติดลูกติดครอบครัวติดแฟน อืม นั่นล่ะ อันสรุปว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เพิ่นได้ไปบ่นี่ฮ่องกงฮ่องเกงเนี่ย โทรหาคือบ่รับบ่หยัง ผู้ผาแบบป้าดูหนัง บอกคือบ่แมน บ่แม่คนเอียงเนาะบัดนี้
Starting team with the captain, do some tackling. The rest of you, four rows, all
ผู้ผาเปิดเรื่องใหม่ก็ได้
Are we good? Yeah. Get to it, guys. All together. You know how
สวัสดีครับถึงห้องแล้วนี่ กำแพงเมืองจีนตำนานกำแพงเมืองจีนอีกแล้วนะทุกคนโซเดมาคอมไว้ไว้เด้อเดี๋ยวห้องมออิลีพี่น้องข่อยบ่ได้โซเดมาคอม ข่อยบอกซื่อซะ ข่อยบ่ได้โซเดมาคอมพี่น้องข่อยแบบโดนครับโดนเนี่ยนานมากจนจำไม่ได้แล้ว จนว่าข่อยลืมทาเราล่ะ ลืมจังหวะ
Christian, you're not
เด้าเราล่ะพี่น้อง
but your build's an issue.
บอสบิ๊กไปดูคายอ้อที่โรงหนังจ้า
I thought you'd shape up and be like your brother.
ไม่ได้ไปอ๋อไม่ได้ไปใช่ไหมครับไม่ได้ไปอ๋อเพิ่นไปเบิ้งไข่อ้ออุ้ยโชคดีของข่อยที่มาไหลบ่ชน
เอาไปดูไข่อ้อแล้วยัง
ยังไปไม่มีเวลาไปเลยลูก เดี๋ยวป้าจะไปเหมารอบให้บอสโจอยู่ครับ ข่อยว่าแมนคนขี่หายได้พี่น้องข่อยกับพ่อเบิงอยู่ ช่วงนี้เพื่อนหน้าตาสดใสด้วยบอสบิ๊กอุ๊ย แม่ แม่น้ำอุ๊ย นี่แม่น้ำทำไมชอบพิมพ์แบบนี้นี่
He's a real player.
สิมาทิ้งจังไดพี่น้องน้องข่อยเนาะ ต่อให้บ่ได้เหยียบหัวกันออกมาข่อยก็หักนั่งขึ้นน้องขึ้นนุงข่อยนี่แหม่ ปาดโอเคครับทุกคน พี่แบมแบมผมรักพี่แบมแบมนะครับรักแม่แบมแบมนะ เสื้อบนนี่ เสื้อข่อยบนนี่
What's wrong?
นั่นแหละพี่น้องไอ้ท้องก่อนมาบอสก็เลยบ่ได้ไปน้ำหมอกรวินเนาะ เพราะว่าภูผามานอนด้วยอืมภูผามานอนด้วยก็เลยไม่ได้ไปบ้านยายละมุนนะครับผม สัมพ่อหนาถึงแล้วนะโอ้ยยายอันนี้ไหม ยายกัดกัตติยามาศ เจ้าส่งโลเคชั่นเนี่ยข่อยเนี่ยข่อยสินำไปกะคักนำไปทุบเจ้ากะคักข่อยศูนย์ เจ้าว่าข่อยปุ้ยหนาแหล่วะติ มึงสิแหล่แน่นั่นล่ะ ถ้าหำบ่ถึกแดดมึงก็ยังแหล่ ยายท้องกรสวยบาลูกไส้ขนาดแหล่จะบอด ข่อยได้พอยี่เลิศ ผิวพรรณฉันได้พอใหญ่เลิศจ้า กูศูนย์ มันก็สิมีมือแหล่มือบ่แหล่แน่ล่ะสู ฮ่องกงเกิดพายุ ในแฉหล่อมากจริงๆตัวจริงก็หล่อ พี่น้องข่อยบ่มีหยังดีหมอก็เล่นบ่ข่อยหรอกตัวจริงข่อยก็เบิ่งได้อยู่พี่น้องแต่ในกล้องข่อยก็บ่เข้าใจในกล้องข่อยขึ้นแหล่ขึ้นหยังแท้ข่อยก็เงือกของกันล่ะ อีกล้วยอีเป็ดมึงหนีไกลหรือออกจากไร่กูไปเลยสิมาเบิกเงินยังกูอีก ขอให้คุณยายขอบคุณครับขอบคุณครับอาการดีขึ้นแล้วครับทุกคนบอลอาการดีขึ้นแล้วครับ น้องแม่หนิงเนาะเออ เหมารอบให้ เอฟ ซี เหมาครับผมเดี๋ยววันไหนหาว่างๆจะไปเหมาให้นะครับ มือนี่บอสอันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แล้วทุกคนหน้าสด นั่นแหละพี่น้อง มาทักทายเฉยๆนะทุกคนคิดถึงอ่ามาอัปเดตรายการแย่ท่องกรซื้อๆได้พี่น้องก็เลยมาทักทายนะครับผมรักแม่น้ำอุ้ยฮักอยู่แล้วแม่น้ำมันนะ โกนหนวดไปไล่การแสคือบ่าวซ้ำน้อย อีหลีบอกเดี๋ยวไปโกนมือนี่แหละคะนะ เดี๋ยวไปโกนวันนี้เลย ยายทองกรที่ผมมาไลฟ์ผมอยากให้เห็นยายทองกรว่าแกสดชื่นขึ้นมากนะครับผม ขอบคุณครับตัวจริงบอลโนนน่ารักจริงๆอีหลีพี่บอกเพื่อนเนี่ย ขณะที่บายวะ เดี๋ยวบอสจะออกไปร้านมานิดนะครับเดี๋ยวจะออกไปร้านมานิดผู้พาวันนี้ป๊าป๊าจะออกไปร้านป๊าป๊าเนี่ยออกไปร้านนานแล้ว วันนี้ผู้พาไปนอนห้องตัวเองนะครับ ลูกก็บ่อยากไปนอนลูกอยากนอนน้ำป๊าป๊า โอเค มากมากเลย มาก โอเคทุกคน นะครับฝากโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม Surgery ที่ขอนแก่นด้วยนะครับกรวินคลินิกแล้วก็รณพีคลินิกด้วยนะทุกคนนะรณพีคลินิกนะเป็นหมอทีมเดียวกันกับหมอกรวินของกรวินคลินิกแหละทุกคนว้า ลูกข่อยสิมาเบิ่งหนังแบบนี้ว่าได้ ปิดปิดปิด
ฮะ
ไม่ได้ดูไม่ได้มันเป็นหนังผู้ใหญ่หนังสิบแปดบวก หนังสิบหกสิบสาม เฮ้ย
พ่อจะตูดเขาด้วย
ไม่เอาไม่ดีลูกไม่พูดเราเป็นเด็ก หมอไปบ้านยายละมุนครับหมอไปบ้านยายละมุนหมอไป ไปหายายละมุนยายละมุนไม่มีเงินใช้แล้วส่วนยายทองกรได้ทุกเดือนครับผม งดแอลใช่ครับวันนี้ผมงดแอลกอฮอล์มาสี่ห้าวันแล้วครับตั้งแต่บ่สบายมากพี่น้อง โรงพยาบาลบอสอยู่แถวไหนคะ ทางเข้าสนามบินขอนแก่นครับออกรายการแฉกึ่งแถบบอสบ่ได้กึ่งเลยพี่น้องบ่รู้สิบอกอีหยังเพิ่นบ่ถามข่อยแหมคันสิส่วนลวดไปเว้าเพิ่นสิเฮามีมารยาทเด้ <laughs> เดี๋ยวพี่มดดำมาขอนแก่นผมจะแก้มือคืน ผมบอกเลยนะถ้าพี่มดดำมาขอนแก่นผมจะแก้มือคืนแม่น้ำมามานิดไม่หนีร้านมานิดไม่หนีจะข่าวนึงแม่น้ำบ่คอยมาเด้อสู่ร้านมานิด สร้างแม่น้ำวะ สร้างแม่น้ำหมดละ อีจอยทีนี่ งดแอลขับบอส บอมึงนี่กูสิออกมึงสิมากับมาเด้อจอย วันนี้ไม่ทานข้าวเย็นครับพี่ขวัญฤดีไม่ทานครับ ทำไมบอสโนตน่ารักจังอีหลีพี่น้อง อีหลีบอกเพิ่นแน่ บอสโนตโกนหนวดแล้วหน้าละอ่อนมาก ตอนนี้คือโจรพี่น้อง ยายหันมาแล้วมีหันมาแล้วเมียบอกโก มักเด็กน้อยหลานมานี่พี่น้องเอ้ยโอนเงินเนี่ยเขามูลสี่ร้อยห้าร้อยยายหัน แม่หายแม่ใหญ่หันเมืองยโสก็คือผู้บริหารอีสานนครศรีคนหนึ่งที่หลงรักเด็กร้านมานิดโอนเงินให้เขาใส่มูลสี่ร้อยห้าร้อยพี่น้อง แม่จะไปยกหางตาโอเคครับมามีทักมาเลยจะ มีส่วนลดให้ตลอด วันนี้มาอัปเดตนะครับมาอัปเดตอาการยายทองกรนะครับว่าดีขึ้นแล้วนะครับฝากรณพีคลินิกกรวินคลินิกก็โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวบอสสิเอาลูกนอนด้วยพี่น้องบอสจะเอาภูผานอนนะครับเพราะว่าเป็นเวลานอนของลูกแล้วนะครับมาทักทายพ่อหอมปากหอมคอด้วยครับพี่น้องขอบคุณนะครับจุ๊บจุ๊บ